สวัสดีค่ะนักเรียน ครั้งที่แล้วเราเรียนรู้กันเรื่องลมกันแล้วนะคะ ส่วนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องพลังงานบนโลกของเรากันค่ะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะ เรื่องการเปลี่ยนแปลงของพลังงาน พลังงานเป็นปริมาณที่แสดงถึงความสามารถที่ทำให้สิ่งต่างๆทำงานได้ โดยอาศัยแรงที่มีอยู่ตามธรรมชาติโดยตรง เช่น พลังงานลม หรืออาศัยแรงจากการที่มนุษย์ใช้ความสามารถทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ดัดแปลงขึ้นมา เช่น พลังงานไฟฟ้า พลังงานแสง และพลังงานกล อ่ะ ทีนี้เรามาต่อกันเลยนะคะ จากภาพนักเรียนคิดว่ามีพลังงานอะไรเกิดขึ้นบ้าง และพลังงานสามารถเปลี่ยนจากพลังงานหนึ่งไปเป็นพลังงานหนึ่งได้อย่างไร พลังงานที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวันมีหลายรูปแบบ หนึ่ง พลังงานกล คือ พลังงานที่เกิดขึ้นจากการกระทำของแรง และทำให้วัตถุเคลื่อนที่ สอง พลังงานแสง คือ พลังงานที่แผ่รังสีมาจากดวงอาทิตย์ สาม พลังงานเสียง คือ พลังงานที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ สี่ พลังงานไฟฟ้า คือ พลังงานที่อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ผ่านตัวนำไฟฟ้า ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้น การเปลี่ยนพลังงานรูปหนึ่งไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง หนึ่ง การเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อน ทำให้น้ำในกาเดือด สอง การเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแสง ทำให้หลอดไฟฟ้าสว่าง สาม การเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานเสียง ทำให้วิทยุเกิดเสียง การเปลี่ยนพลังงานรูปหนึ่งไปอีกรูปแบบหนึ่ง แผงเซลล์สุริยะ เป็นอุปกรณ์ที่สามารถเปลี่ยนพลังงานจากแสงดวงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้า เครื่องคิดเลข มีเซลล์สุริยะเป็นส่วนประกอบอยู่ภายใน จึงเปลี่ยนพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้า เรามาชมคลิปกันเลยนะคะเด็กๆ ต่อจากการดูคลิปนะคะ เรามาดูข้อมูลกันต่อ พลังงานรูปแบบหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนพลังงานอื่นได้มากกว่าหนึ่งพลังงาน หลอดไฟ พลังงานไฟฟ้า เปลี่ยนเป็นพลังงานแสง พลังงานความร้อน ทำให้หลอดไฟมีแสงสว่าง และเมื่อเปิดนานๆ จะทำให้เกิดความร้อน พลังงานรูปแบบหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานอื่นได้มากกว่าหนึ่งพลังงาน โน้ตบุ๊ก เป็นพลังงานไฟฟ้า เปลี่ยนเป็นพลังงานแสง พลังงานกล พลังงานความร้อน พลังงานเสียง ทำให้โน้ตบุ๊กมีภาพและเสียง และในขณะที่ใช้งานมอเตอร์ ใบพัดจะหมุนเพื่อระบายความร้อนออกจากโน้ตบุ๊ก พลังงานรูปแบบหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานอื่นได้มากกว่าหนึ่งพลังงาน เครื่องเป่าผม เป็นพลังงานไฟฟ้า เปลี่ยนเป็นพลังงานกล พลังงานความร้อน ทำให้มอเตอร์ของเครื่องหมุนและมีความร้อนเกิดขึ้น จากที่นักเรียนได้ดูข้อมูลมานะคะ เราจะมาตอบคำถามที่ครูได้ถามไว้ว่า จากภาพนักเรียนคิดว่ามีพลังงานอะไรเกิดขึ้นบ้าง และพลังงานสามารถเปลี่ยนจากพลังงานหนึ่งไปเป็นพลังงานหนึ่งได้อย่างไร เรามาดูคำตอบกันเลย จากภาพมีพลังงานลมและพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลมเกิดจากพลังงานกล โดยใบพัดของกังหันลมที่ติดอยู่กับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เมื่อกังหันหมุนจึงทำให้ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ พลังงานแสงอาทิตย์เกิดจากแสงของดวงอาทิตย์ตกลงมาที่เซลล์แสงอาทิตย์ ซึ่งมีสารกึ่งตัวนำ ดูดกลืนพลังงานจากแสงอาทิตย์และเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้า วันนี้ครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ